สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูฝ้ายแล้วก็นักเรียนจิ๋วค่ะ จะมาเรียนรู้เรื่องใหม่นะคะ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนไม่เกิน 5 ไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ถ้ามากกว่าจำนวน 5 จะเป็นอย่างไร จิ๋วพร้อมเรียนหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลย โอเคค่ะเด็กๆ เดี๋ยวก่อนที่เราจะรู้เรื่องใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันดีกว่าค่ะ เอ๊ะ ใครทราบบ้างว่าอันนี้เรียกว่าอะไร ที่จริงอ่ะมันเรียกว่า number bond ก็ได้ หรือจะเรียกว่า part whole number หรือเรียกว่าส่วนย่อยส่วนรวมก็ได้ค่ะ แต่ให้ท่านเรียนเห็นรูปลักษณะแบบนี้ให้เรียนรู้เลยว่ามันคือการแยกตัวเลขจากกองใหญ่ๆ ให้มันเป็นกองเล็กๆนะคะ เพราะนั้นไอ้เม็ดไอ้กองใหญ่ๆอ่ะที่ยังไม่แยกไปหาใครที่อยู่คนเดียว เขาจะเรียกว่าส่วนรวมค่ะ ตรงส่วนรวมช่องนี้นะคะ ส่วนรวม ส่วนไอ้2อันล่ะ2วงกลมเล็กๆนะคะ เรียกว่าอะไรคะ ส่วนย่อยค่ะจำอันนี้ให้ได้นะคะอ่ะเราลองมาดูกัน เอ๊ะมีแอปเปิลอยู่ทั้งหมดกี่ผลคะ5ผลเก่งมาก5ผล เพราะนั้นแอปเปิลทั้งหมดต้องใส่ในช่องส่วนรวมค่ะ คราวนี้ครูฝ้ายจะมาแยกแอปเปิลนะคะเป็น2กอง โดยครูฝ้ายจะแยกจากการใช้สีแยกค่ะ มาดูที่แอปเปิลสีแดงนะคะ มีเท่าไหร่คะ มีอยู่2นั่นเอง เพราะเราจะใส่ในช่องส่วนย่อยนะคะ ช่องนี้นะคะว่า2 และแอปเปิลสีเขียวมีทั้งหมดกี่ผลคะ3ผลนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใส่3เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าจำนวน5สามารถแยกได้เป็น2กับ3นะคะ หรืออาจจะแยกได้อย่างอื่นก็ได้ลองมาดูตัวอย่างต่อไปค่ะเรามาดูเครื่องเขียนสิคะ เอ๊ะ เรามีเครื่องเขียนอะไรบ้างเอ่ย เรามีดินสอ3แท่งกับไม้บรรทัด1อันนะคะ เอ๊ะ ทั้งหมดนับรวมกันได้เท่าไหร่คะ ลองนับบอกครูฝ้ายสิ 1 2 3 4 ของมีทั้งหมดอยู่4นะคะ เพราะนั้นช่องส่วนรวมต้องใส่เลขมาก เรานับได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ได้4 เพราะนั้นใส่4 เก่งมากค่ะ แล้วเรามีดินสอกี่แท่งคะ มีดินสออยู่3แท่งนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัด1อันเพราะฉะนั้น3กับ1นะคะ 4จึงแยกได้เป็น3กับ1ค่ะ เห็นไหมคะ ต่อค่ะ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะ 4สามารถแยกได้มากกว่านี้อีกนะ บ้านใครเลี้ยงแมวบ้างคะ มีแมวทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย มีแมวทั้งหมด4ตัว เพราะฉะนั้นทั้งหมดเลยก็ต้องเป็นเลขที่ใหญ่ต้องอยู่ในช่องส่วน รวมค่ะ เอ๊ะ ส่วนรวมแมวทั้งหมด4 เพราะฉะนั้นช่องส่วนรวมใส่เลขอะไรคะ 4 ค่ะ คราวนี้ครูฝ้ายจะแยกแมว นะคะ4นะคะ แยกออกมาเป็น4 ถ้าช่องนี้เป็น4 เอ๊ะ ช่องข้างล่างคือเป็นอะไรคะ 0นั่นเองค่ะ ถูกต้อง ไปตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ คุณครูมีแมว4ตัวเหมือนเดิม ช่องส่วนรวมและส่วนย่อยจะแยกได้ยังไงบ้าง มีแมวทั้งหมด4ตัวเพราะนั้นใส่4ลงไป ครูฝ้ายแยก2 แบ่งเป็น2และ2 เพราะฉะนั้นส่วนย่อยจะได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็น2กับ2นั่นเองค่ะ เห็นไหมว่าเลขเดียวกันเลข4ไม่มันแยกได้หลายแบบใช่ไหมคะ โอเค วันนี้เราจะมาขึ้นจำนวนใหม่นะคะ คือการหาส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน6นั่นเอง บอกไปแล้ว เอ๊ะลองดูไข่ถาดซ้ายสิคะนักเรียน ไข่ถาดซ้าย มีไข่ทั้งหมดกี่ฟองคะ นับหน่อย 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ คราวนี้ครูฝ้ายจะแยกไข่นะคะ คือจะแบ่งไว้กินเช้ากับเย็น เราจะแบ่งไปเลย มาดูค่ะ ตอนเช้าครูฝ้ายกินไข่ไปเท่าไหร่ ชึบ ที่เหลือครูฝ้ายไว้กินตอนบ่ายค่ะ หรือตอนเย็น ฟึบ หมายความว่าจาก6ครูฝ้ายสามารถแบ่งเป็นได้1และ5 เก่งมากค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะครูฝ้ายมีไข่อยู่6ฟองค่ะเหมือนเดิมจะแบ่งไว้ทานกับตอนเช้ากับตอนเย็นค่ะ มาดูซิตอนเช้าครูฝ้ายแบ่งไว้ทานกี่ฟอง ไข่เนี่ยเรียกเป็นใบหรือเป็นฟองก็ได้นะคะ ตอนเช้าครูฝ้ายแบ่งไว้ทาน2ฟองที่เหลือครูฝ้ายไปทานตอนเย็นเท่าไหร่คะ นับ ฟิว ใช่ค่ะตอนเย็นครูฝ้ายไว้ทาน4ฟองดังนั้น6นะคะสามารถแยกเป็นส่วนย่อยได้อะไรคะจากรูป เก่งมากค่ะได้2และ4ค่ะ ต่อค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งจำนวน6ค่ะตอนเช้ากับตอนเย็นมาดูกันว่าตอนเช้าครูฝ้ายแบ่งไว้ทานเท่าไหร่ ฟิวถ้าตอนเช้าครูฝ้ายทานไป3ฟอง แล้วตอนเย็นครูฝ้ายจะเหลือไว้ทานกี่ฟองคะ ฟิว จากรูปทำให้เราทราบว่าจากที่ครูฝ้ายมีไข่อยู่6ฟองตอนเช้าครูฝ้ายทานไป3และตอนเย็นก็ทาน3เหมือนกันสามารถเขียนเป็นส่วนย่อยส่วนรวมได้ดังรูปเลยนะคะเห็นไหม6แยกมาเป็น3และ3ต่อค่ะ ครูฝ้ายมีไข่อยู่6ฟอง หิวค่ะตอนเช้าทานหมดเลย6ฟอง แล้วตอนเย็นจะเหลือไว้ทานไหมอะ เหลือหรือไม่เหลือ ใช่ค่ะไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นจะเขียนเป็นส่วนย่อยส่วนรวมได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ6แยกออกเป็น6และ0ค่ะเก่งมากเลย ค่ะนักเรียนจากที่เรามีไข่6ฟองใครจำได้บ้างคะว่าไข่6ฟองเราสามารถแยกเป็นส่วนย่อยนะคะ ได้กี่แบบ อย่างแรกนะคะก็มีแยกเป็น6กับ0คือง่ายเลยมีอะไรอีกบ้างคะ แยกแบบเท่าๆกันเลยคือแบ่งเป็น3กับ3หรือ2กับ4หรือ1กับ5ค่ะ มีคนบอกว่าคุณครูคะ6อะค่ะถ้าแยกเป็น1กับ5แล้วเราแยกเป็น5กับ1ได้ไหมคะคือเหมือนสลับที่กันอย่างเงี้ยค่ะ1กับ5 5กับ1เหมือนกันไหมคะเหมือนกันค่ะโอเคนะ2กับ4เหมือนกันก็สามารถแยกเป็น4กับ2ได้ก็เหมือนกันค่ะ3กับ3คือเหมือนกันอยู่แล้วและ6กับ0สามารถแยกเป็นได้0กับ6ก็เหมือนกับ6กับ0นะคะ เข้าใจไหม โอเคไปต่อเลย มาช่วยครูนับหน่อยค่ะว่าบนต้นส้มนี้มีส้มอยู่ทั้งหมดกี่ผล นับกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ใช่แล้วค่ะ ต้นส้มนี้มีส้มอยู่ทั้งหมด 7 ผล ครูต้องการ เก็บเขาใส่ตะกร้า เห็นตะกร้าใบที่1ไหมคะ ตะกร้าใบที่ อันนี้ใบที่1 อันนี้ตะกร้าใบที่2นะคะ เก็บใส่ตะกร้า เอ๊ะ เก็บยังไงก็ได้ จะเก็บไปทั้งหมดกี่แบบเอ่ย มาดูแบบแรกกันค่ะ แบบแรกคือ เก็บไป 1 ผล ใบแรกได้1ผลนะคะ มาดูว่าเป็นยังไง ใบที่2เขาเอาเก็บที่เหลือทั้งหมดเลยอะค่ะ ใส่ตะกร้า เอ๊ะ จาก7แยกได้เป็นอะไรกับอะไรคะ เก่งมากค่ะ 7 แยกได้เป็น1กับ6ค่ะ เก่งมากเลย ไปต่อ มีส้มอยู่7ผลเหมือนเดิมค่ะ ดูซิเขาจะใส่ตะกร้าใบแรกกับใบที่2อย่างไร เก็บค่ะ อ๋อ ใบแรกใส่ไป2ผลเลยค่ะ ที่เหลือเขาทำยังไงคะ อ๋อ ที่เหลือไปใบที่2 4 แล้วก็ 5 เอ๊ะ เขียนเป็นส่วนย่อยส่วนรวมได้ว่าไงคะ เก่งมากค่ะ เขียนเป็น2กับ5 หรือเขียนได้แบบหนึ่งก็คือ5กับ2นั่นเอง ไปต่อเนาะ ต่อค่ะ ใบแรกจะเก็บยังไงดีคะ มี7ค่ะ อ๋อ ใบแรกใส่ไปเลย3ผล ดังนั้นที่เหลือเขาน่าจะไปใส่ตะกร้าที่2ใช่ไหมคะ เหลือกี่ผลคะ เหลือ4 1 2 3 4 อ๋อ แปลว่าจาก7สามารถแยกได้เป็นส่วนย่อยส่วนรวมได้เป็นอะไรคะ 3กับ4 หรือ4กับ3นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ 7เหมือนเดิม เขาเก็บยังไงล่ะ ใบแรกเขาไม่เก็บเลย แต่เขามาเก็บใส่ใบที่2ค่ะ 3 4 5 6 และ 7 ใบแรกไม่มีเลย แต่ใบที่2มีตั้ง7แน่ เอ๊ะ เขียนเป็นส่วนย่อยส่วนรวมได้จำนวนใดคะ เก่งมากค่ะ เขียนได้เป็น 7 แยกออกเป็น 0 กับ 7 หรือ 7 กับ 0 ก็ได้ค่ะ ค่ะนักเรียนเปิดหน้า 38 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าในตู้ปลานะคะมีปลาอยู่ทั้งหมดกี่ตัว มาช่วยครูฝ้ายนับกันหน่อยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคค่ะเรามีปลาทั้งหมด 8 ตัว เอ๊ะ8 ตัว ถ้าเราต้องการจะมาแบ่งใส่เป็นโหล 2 โหล จะแบ่งได้อย่างไรบ้างคะ มาช่วยกันค่ะ มาช่วยกันนะ โอเค อย่างแรกนะคะครูฝ้ายดึงปลามาก่อน1ตัว ใช่ไหมคะ จากที่เรามี8นะคะ ถ้าเราดึงออกมา1ตัวที่เหลือจะเหลือเท่าไหร่คะ นับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 ใช่ค่ะ โหลนี้จะใส่ได้ทั้งหมด 7 ตัวนั่นเองค่ะ ไปใหม่นะคะ วิธีแบ่งต่อไปค่ะ จากปลาทั้งหมด 8 ตัว เมื่อกี้เราแบ่งเป็น 1 กับ 7 แล้วเนาะ คราวนี้ลองแบ่งใหม่อีกแบบค่ะ ครูฝ้ายจะเอา 2 ตัวนี้ ไปใส่โหลนี้ ดังนั้นโหลนี้จะได้เท่าไหร่คะ2 ตัวค่ะ แล้วที่เหลือล่ะ ที่เหลือเหลือเท่าไหร่คะ นับ 1 2 3 4 5 6 เหลือ 6 ตัวดังนั้นเราจะไปใส่อีกโหลหนึ่งค่ะ ก็จะกลายเป็น 6 เข้าใจไหมเอ่ย 1 กับ 7 กับ 7 กับ 1 เหมือนกันนะคะ 2 กับ 6 หรือแบ่งเป็น 6 กับ 2 ก็เหมือนกันค่ะ เขียนตามคุณครูเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวลบออกก่อน ครูฝ้ายจะจับปลา3ตัวนะคะ เมื่อกี้2แล้วนะ ลองเป็น3ดึงออกมา3ตัวค่ะ ใส่โหลนี้ เป็น3ค่ะ เอ๊ะ เหลือปลาที่เหลืออีกเท่าไหร่กี่ตัวคะ จะมาใส่โหล2นักเรียนลองนับซิ 1 2 3 4 5 เพราะนั้นโหลนี้เราจะใส่ไป5ตัวค่ะ จะใส่3กับ5หรือ5กับ3ก็มีค่าเท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ ใช้3กับ5แล้วจำนวนไหนยังไม่ใช้อีกคะ4ค่ะ ลอง4เราแบ่ง4ตัวนี้มาใส่โหลนี้ ค่ะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็น4ใช่ไหมคะ เอ๊ะ เหลือปลาอีกกี่ตัวคะที่อยู่ในบ่อใหญ่ 4เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้น4ตัวนี้ก็มาใส่โหลนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น4เก่งมากค่ะ ใช้1 2 3 4 5 6ไปแล้ว 7ก็ใช้ไปแล้ว เลขที่เรายังไม่ใช้นะคะ คราวนี้เราเอาปลาทั้งหมดเลยค่ะ มาใส่นะคะ เอามาใส่โหลนี้ก็จะกลายเป็น 8 ค่ะ ถ้าเรามาใส่โหลนี้ไปแล้ว 8 จะเหลือปลาใส่อีกโหลนี้อีกไหมคะ จะเหลือไหม ไม่เหลือ เพราะนั้นต้องเป็นเลข 0 เพราะนั้น 8 กับ 0 ก็มีค่าเหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะคะ การบ้านวันนี้ให้นักเรียนทำหน้านี้ค่ะ หน้า 39 ยากไหมคะ มาดูค่ะ เขาทำไปแล้ว 6 คือส่วนรวม ส่วน 2 ช่องนี้คือส่วนย่อย ถูกไหมคะ โอเค 6 คือกระต่ายมีทั้งหมด 6 ตัว อยู่ข้างใน เขาเรียกว่าในหลุมนะคะ 3 ตัว เอ๊ะ เขาใส่เลข 3 ไป และอยู่ข้างนอกทั้งหมดกี่ตัวคะ นักเรียนใส่ไปในช่องนี้ค่ะ ต่อไปมีลูกโป่งนะคะ สีฟ้ามีทั้งหมดกี่ใบคะ ใส่ไปในช่องนี้ค่ะ สีฟ้า เอ๊ะ แล้วมีสีแดงทั้งหมดเท่าไหร่คะ นับสิคะ ใส่ในช่องนี้ค่ะ ดังนั้นมีลูกโป่งทั้งหมดเท่าไหร่คะ ใส่ในช่องส่วนรวมค่ะ ไม่ยากนะ ภาพต่อไปด้านล่างค่ะ มีตุ๊กตาอยู่2ชนิด มีตุ๊กตาอะไรบ้าง ใครสังเกตบ้าง มีตุ๊กตาหมีกับตุ๊กตาลิง ช่วยนับหน่อยค่ะว่ามีตุ๊กตาหมีกี่ตัว ได้แล้วใส่ในช่องนี้นะคะ ตุ๊กตาหมี ต่อไปค่ะ ตุ๊กตาลิงมีกี่ตัวคะ นับหน่อยค่ะ โอเค เขียนใส่ในช่องนี้ ดังนั้นช่องนี้คือช่องส่วนรวม ก็คือเรานำเลข2ตัวนี้มารวมกัน หรือนับทั้งหมดใหม่เลยก็ได้ค่ะ โอเคนะ ไม่ยากเลยโอเคค่ะ วันนี้การบ้านครูฝ้ายนะคะ ก็ให้ไปแค่หน้าเดียวไม่ยากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เวลาว่างนะคะครูฝ้ายอยากให้นักเรียนนะคะนำฝาขวดน้ำมาค่ะจำนวนประมาณ 6 7 8 ฝานะคะ เริ่มจากจำนวน 6 ก่อน นักเรียนลองแยก ลองฝึกแยกเป็น 2 กอง แล้วนักเรียนสังเกตจำนวนนะคะ ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง มันแยกมาคล้ายๆกับการที่ครูฝ้ายแยกไข่แหละค่ะนะคะ โอเคค่ะ ไม่ยากเลยเนาะ การบ้านก็ไม่เยอะด้วย ขอนักเรียนสู้ๆนะคะกับการเรียนออนไลน์ โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย